นี่เป็นส่วนของแป้งนะคะ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้า จะมีน้ำ มีกะทิ มีผงขมิ้น มีเกลือ แล้วก็มี ต้นหอมซอยนะคะ ส่วนของไส้ก็จะมีหอมหัวใหญ่ หั่นซอย แล้วก็หั่นเป็นแบบ นี้นะคะ เสร็จแล้วก็มีหมู ถ้าใครไม่ใช้หมูให้ใช้ไก่นะคะ อกไก่จะนุ่มและอร่อยกว่า เพราะว่าต้นฉบับเขาจะเป็นหมู หมูติดมันนิดๆจะอร่อย แล้วก็เป็นกุ้ง กุ้งที่เราล้างแล้วเราก็เอาขี้กุ้งออกนะคะ ดึงหัวออก ดึงหางออก แกะเปลือกออก แล้วก็เอา ผ่าเอา ขี้ออก แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็จะมีพริกไทย แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำปลานะคะ ถ้าใครไม่กินน้ำปลาให้ใช้ซีอิ๊วขาวปรุงแทนได้เลย นะคะ เพราะต้นฉบับก็จะเป็นแบบใส่น้ำปลา มาทำในส่วนของไส้นะคะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วเดี๋ยวรอน้ำมันเริ่มร้อนสักพักหนึ่ง ค่อยใส่หอมหัวใหญ่ลงไป นำหอมหัวใหญ่ลงไปผัดค่ะ แล้วก็นำกุ้งไปนาบไว้เลย นาบกุ้งบนกระทะ แล้วก็หมู ถ้าใครไม่กินหมูก็ใช้ไก่นะคะ พริกไทยกับเกลือค่ะ ใส่น้ำปลา พอดีโชคดีเอมีหมู3ชั้นอยู่ ปกติก็ไม่มี พอดีน้องคนไทยเอามาขายให้ก็เลยได้มีมาทำนะคะ ต้นฉบับเขาจะเป็นหมูนะคะ ใครจะใช้เป็นไก่ก็ใช้ตรงอกนะ จะอร่อย อย่าใช้ตรงไอ้ เอ้ย อย่าใช้ตรงอกนะคะ ใช้ตรง สะโพกไก่จะนุ่มอร่อย ใครจะใช้เนื้อก็ได้ค่ะ แต่ต้นฉบับเขาเป็นหมู หมูติดมันนิดๆ นี่นะคะ ก็กะให้หมูสุก แล้วก็หอมหัวใหญ่สุก แล้วก็กุ้งสุกนะคะ แล้วเราก็ยกออก นี่นะคะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราตักออกนะคะตักออกไว้ นี่ในส่วนของตัวแป้งนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ กรอก น้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาแค่พอให้เขา น้ำมันบางๆแล้วก็กะน้ำมันร้อน แล้วเราก็จะนำ แป้งที่เราผสมไว้เนี่ยนะคะ เอาหอมต้นหอมที่เราซอยไว้ใส่ลงไป สังเกตเอามือไปอังนะคะพอกระทะเริ่มร้อนก็เทลงไป จะได้2แผ่นจะได้2แผ่นนะคะ ไฟอย่าแรงมากนะ สังเกตนะคะพอเขาเริ่มสุกขอบขอบจะร่อนนะขอบขอบจะร่อนนะคะทีนี้เราก็นำถั่วงอกโอ้ยถั่วงอกเอน่าสงสารน่าสงสารเป็นถั่วงอกที่ผ่านความยากลำบากมา <laughs> คือที่นี่มันไม่มีถั่วงอกขายไงต้องทำเองแล้วอันนี้ถั่วงอกทำไว้2วันกว่าแล้วเริ่มช้ำแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ข้าม <laughs> แล้วก็นำกุ้ง ถั่วงอกนี้ถ้าใครชอบสุกก็คือ ผัดก่อนก็ได้นะคะแต่เอชอบแบบดิบๆกึ่งๆสุกนะคะ อย่างนี้แล้วก็เอากุ้งมาวาง แล้วก็ เอาไส้ต่างๆมาวาง สังเกตนะคะ ถ้าแป้งเขาสุกเขาจะเป็นร่อนๆออกจากขอบ ก็เหมือนเราทอดเคปอะค่ะ แต่ก็จะไม่ไวเท่าเคปนะ แล้วหลังจากนั้น พอเรากะว่าแป้งสุกแล้วก็พับ เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นจาน เวลาเอาใส่จานนะคะเอยกคว่ำลงนะเอาจานวางแล้วก็ยกกระทะ ปิดไฟแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ของน้ำจิ้มนะคะน้ำร้อนน้ำเดือดนะคะน้ำร้อน น้ำตาล คนให้เขาละลายเข้ากันใช้น้ำร้อนนะคะ เขาจะละลายเข้ากันได้ง่าย คนจนน้ำตาลเริ่มละลายเสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำปลา เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็คือน้ำจิ้มสำหรับ1ที่นะคะ สูตรที่ให้ไป เสร็จแล้วเราก็จะมี เป็นแตงนะคะแตงหั่นเป็นชิ้นเล็กประมาณขนาดนี้แล้วก็หอมซอยหอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแดง ไว้แต่งข้างหน้านะคะอันนี้รอให้เขาหายร้อนก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขายังร้อนอยู่ หลังจากเขาหายร้อนแล้วนะคะนำ ส่วนของ แตงกับ หอมแดงลงไป เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะคะพริกค่อยเอาโรยข้างหน้าแล้วก็มีถั่วนะคะถั่วป่นไว้โรย